สวัสดีครับ ผมแมงทับภู ชาแนลนะครับผม วันนี้เราก็จะไปเฝ้าบ้านให้ลุงพลนะครับผมเนาะ วันนี้ลุงพลก็ไปกฐินกองที่ 8 นะ ใช่กองที่ 8 หรือที่ 7 หรือเปล่านะฮะเนาะ ผมก็ยังสับสนอยู่นะฮะนะ ไปกันเลยฮะ เดี๋ยวผมปิดบ้านปิดประตูอะไรด้วยนะฮะเนาะ นี่นะฮะ เตรียมตัวไปแล้วฮะเนาะ ไปเฝ้าบ้านให้ลุงนะฮะ แล้วไปดูว่าอยู่หน้าบ้านของลุงมีใครบ้างนะ บริเวณอยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ ผมจะไปโดยนี่ครับ จักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับผมเนาะ นี่นะฮะ ผมก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ FC ไม่มีใครอยู่นะฮะ พี่แมงกะพรุนก็ไปที่ลานปู่หน้าปู่นะฮะ เราก็จะตามไปนะฮะ แล้วก็ไปเฝ้าบ้านให้ลุงด้วยนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมเนาะ ไปเลยนะฮะ กล้องอาจจะส่ายนิดนึงนะฮะ FC ไปแล้วนะฮะ ไปแล้วนะฮะ เดินทางนะครับผมนะ ลมเย็นพัดเย็นนะฮะเนาะ นะฮะ เบนซ์นะฮะ เบนซ์นะ อาจจะเงียบกันหมดนะฮะ เพราะว่าเขาไปกฐิน ทอดกฐินนะฮะ ลุงพลไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะฮะ มีใครอยู่ไหม แมงกะบี้อยู่นะฮะ แล้วก็จะ นะฮะ ไปถึงแล้วสิ มาดูว่ามีไหม อยู่ไหม พี่มานาอยู่ น่าจะอยู่นะฮะเนาะ เพราะพี่มานาน่าจะไปกับพี่แดงนะฮะเนาะ ช่างก็นั่นนะฮะ ไป นะฮะ มาแล้วฮะ ทุกคนเงียบกันหมดแล้วฮะเนาะ เงียบ ร้านเขาก็ปิดนะฮะ FC นี่ครับ FC ผมก็จะมานั่งเฝ้าบ้านให้ลุงนะครับผม ขณะที่ลุงไปกฐินนะฮะ เราก็เฝ้าบ้านนะครับผมเนาะ นะฮะ นี่นะฮะ เงียบไปหมดนะฮะเนาะ ไม่มีใครอยู่นะฮะ เงียบ ช่างพงเขาก็ปิดร้านเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ ทุกคนเงียบเลยฮะ เงียบนะฮะ เราก็มาเฝ้าบ้านให้ลุงนะ FC แล้วเดินดูสำรวจรอบๆ นะฮะ เงียบ เงียบหมดเลยนะฮะ หน้าปู่ลานปู่ปาริจิตนะฮะ เช้านี้สายๆ นี้นะฮะเนาะ นะฮะ นี่นะครับ เราก็อยู่หน้าบ้านลุงนะฮะ เฝ้าบ้านให้ลุงนั่นนะครับผม เนี่ย นี่นะฮะ ก็เดินสำรวจรอบๆ มา เหตุการณ์ปกตินะ FC นี่ครับผม ต้นกล้วยไม้นะฮะเนาะ กล้วยไม้หน้าบ้านลุงนะฮะ สวยมากนะฮะเนาะ เป็นดอกสีม่วงนะฮะเนาะ นะครับ นี่นะครับ กล้วยไม้นะครับ ลุงชอบกล้วยไม้นะฮะ เงียบครับ เงียบนะครับผมเนาะ นี่นะฮะ กล้วยไม้ ต้นตะกบนะครับ FC ต้น รู้จัก FC ต้นตะกบไหมฮะ อยู่หน้าบ้านลุงนะ ต้นตะกบนะฮะ FC เคยทานไหมฮะ ลูกตะกบนะ ลูกตะกบ ผมจะให้ดูนะฮะ ลูกตะกบมันแดงนะฮะเนาะ นี่ครับ ลูกตะกบ เห็นปะฮะ นี่นะ ลูกตะกบ FC เคยทานไหม นะฮะ เนาะ หลายต้นเลย หลายลูกเลยนะฮะเนี่ย FC กินแล้วหวานหวานนะ FC อ่าฮะ นี่นะฮะ นี่ นี่นะฮะ FC เราเคยทานไหมฮะ ลูกตะกบนะฮะ ก็อาจจะเงียบไปนิดนึงนะ เราก็มาเฝ้าบ้านให้ลุงนะฮะเนาะ ลุงไปทอดกฐินที่วัดอะไรนะฮะเนาะ ก็ไม่ได้ไปกับเขานะฮะ นี่ฮะ
ครับผม
นี่ฮะ ดอกกล้วยไม้หน้าบ้านลุงนะฮะ สวยมากนะฮะเนาะ นี่นะฮะ นะครับ ดอกกล้วยไม้นะ FC นี่นะครับ สวยไหมฮะเนาะ นี่หน้าบ้านลุงนะ นี่นะฮะ นี่นะครับผม นะฮะ โอเค วันนี้เราก็มาเฝ้าบ้านให้ลุงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ แมงทับพลู ชาแนลนะฮะ ขอบคุณมากๆ ครับ